เรือนหอเบนซ์ปุณยาพรหลังควงว่าที่เจ้าบ่าวฮันนีมูนรุ้นทายาทคนแรก หลังจากที่นักแสดงสาวเบนซ์ปุณยาพรพูนพิพัฒน์ถูกหวานใจแก๊ปวินาศวัฒนกุลเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางฝรั่งเศสไปเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดทั้งสองก็เกี่ยวก้อยบินลัดฟ้าเที่ยวมัลดีฟส์พร้อมทั้งออกมาอวดโมเมนต์หวานหยดมดขึ้นปนความเซ็กซี่กับซีนสวมชุดว่ายน้ำเล่นน้ำคอเคลียร์หุยคนโสดเห็นแล้วเลยต้องบอกว่าอิจฉาตาร้อนเผาสุดๆ แถมสาวเบนยังโชว์ความแซ่บผ่านชุดวันพีซซีดอีกต่างหาก อย่ารอช้าตามไปส่องกันเลย ล่าสุด สิบ ตุลาคม สองห้าหกหก สาวเบนซ์ปุณยาพรควงแฟนหนุ่มแก๊ปทายาทโรงแรมดัง บินไปเที่ยวทะเลพักผ่อนไกลถึงมัลดีฟส์โดยสาวเบนซ์นั้นได้โพสต์ภาพสุดเซี้ยะเขย่าโซเชียลอีกครั้งหลังสวมชุดว่ายน้ำวันพีซสีม่วงลงเล่นน้ำก่อนขึ้นมาพัก พร้อมแชร์ภาพรัวๆทำแฟนคลับต่างเข้ามาส่องและกดไลค์กันไม่หยุด